AI จะช่วยให้คุณขอเงินเดือนเพิ่มยังไงได้บ้างนะคะ วันนี้ไปอ่านข่าวกันดีกว่าค่ะ ซึ่งมาจาก Bangkok Post ค่ะ ไปดูกันเลย Workers look to AI for careers ก็หมายถึงคนนะคะกำลังหางานด้าน AI สำหรับงานในอนาคตนะคะ Workers ก็คือคนทั่วไปกำลังหางาน look หานะคะ to AI ก็คือ artificial intelligence นะคะ for careers นะคะ AI ก็คือหลาย ๆ แบบนะคะ แต่แบบที่เราคุ้นเคยก็คือ ChatGPT หรืออะไรต่าง ๆ พวกนี้นะคะ Thai workers expect artificial intelligence AI skills to increase their salaries by more than 41% and help advance their careers, according to a new report. ก็คือคนทำงานที่เป็นคนไทยนะคะในประเทศไทยก็ค่อนข้างจะหวังว่า AI อะค่ะในอนาคตอะค่ะถ้ามี skill ต่างๆ ซึ่ง skill ตรงนี้มีอะไรบ้าง มันอาจจะมีอัลกอริทึมต่างๆ ที่รู้เพิ่มเติมในเรื่องของการทำให้มันเปลี่ยนภาษาได้หรืออะไรทางออนไลน์ได้อะไรเงี้ยค่ะก็คือความรู้ด้านนี้ Data หรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันต้องเก็บเพื่อ AI อะไรเงี้ย IT ต่างๆนะคะ ก็คือคนไทย Thai workers expect artificial intelligence นะคะ ก็คือหวังว่า AI skills ก็คือความสามารถตรงเนี้ยก็คือ skill ต่างๆของ AI ของเราเนาะของคนเรา to increase their salaries มันจะเป็นตัวผลักดันincrease ก็คือผลักดันแบบเพิ่มขึ้นในเรื่องของ salary ของเขานะคะ by more than 41% มากขึ้นถึง 41% เลยนะคะ and help advance their careers ก็คือ advance ก็คือทำให้มันใหญ่ขึ้นเยอะขึ้นนะคะ ก็คือช่วยผลักดันcareer ของเขาแบบเขาอาจจะได้ promote หรืออะไรเยอะขึ้นนะคะ According to a new report. The AI wave is sweeping across Asia Pacific, including Thailand, transforming the way business operate and the way we work. This will translate into higher salaries for skilled workers in Thailand, said Abhinit Kaul, Director of Access Partnership. เรามาคุยกันเรื่องข่าวกันดีกว่า The AI wave wave ก็คือหมายถึงจำนวนคนที่หวังผลจาก AI เนี่ยเยอะมากนะคะ is sweeping across Asia Pacific ก็คือทั่วเอเชียไม่ใช่แค่ประเทศไทย แต่ including Thailand หมายถึงรวมถึงประเทศไทยนะคะ Transforming the way businesses operate หมายถึงว่าเปลี่ยนแปลง transforming คือเปลี่ยนแปลงนะคะใน way ของ business ก็คือธุรกิจวิธีการที่ธุรกิจกำลังประสานงานอยู่ตอนนี้มันกำลังถูกเปลี่ยนแปลงนะคะ And the way we work ก็คือแล้ววิธีที่คนอะปัจจุบันทำงานอะมันก็ค่อยๆเปลี่ยน ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ This will translate into higher salaries for skilled workers in Thailand. สุดท้ายแล้วอันเนี้ยมันจะ translate ก็คือการแปล แต่เราจะใช้เวลาแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยอะไรเงี้ย แต่เราสามารถพูดได้ว่าแปลอันเนี้ยตัว solution อะตัวคำตอบอะมันจะแปลออกมาเป็นเงินเดือนสูงขึ้น higher salaries higher คือมากกว่า salary ก็คือเงินเดือน ก็คือhigher salaries for skilled workers ก็คือเป็นคนทำงานที่รู้เรื่องด้าน AI อะที่มีประสบการณ์ แล้วก็รู้เรื่องจริงๆ ด้านนี้นะคะ in Thailand ก็คือได้เงินเดือนเพิ่มแน่นอนนะคะสำหรับคนที่มีความรู้ด้านนี้ Employers in Thailand value workers with AI skills and are willing to pay at least 41% more to hire them. หมายถึงว่า employers ก็คือคนจ้างนะคะ คนจ้างคนกำลังหาคนเป็นมาทำงานเป็นนู่นเป็นนี่ก็คือคนที่กำลังจ้างนะคะในประเทศไทย value workers ก็คือแบบชอบพนักงานที่มีความรู้ด้าน AI นะคะ แล้วยอมที่จะจ่ายเกิน budget อะค่ะถึง 41%เลยนะคะ ยอมที่จะจ่ายเพื่อที่จะได้คนเหล่านี้มานะคะ เพื่อที่จะจ้างเขามา hire them ก็คือจ้างเขานะคะ โอเค วันนี้เราเห็นแล้วค่ะว่า AI ก็มีข้อดีนะคะ ก็คือ 1 อาจจะช่วยเราในเรื่องของการเพิ่มเงินเดือนถึง 41%เลยนะในอนาคตนะคะ หวังว่าข่าวนี้ได้ประโยชน์ในด้านภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ใครมีข่าวไหนที่อยากให้พาวแชร์หรือพูดถึงก็สามารถส่งลิงก์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่มาชมคลิป Praowerly เหมือนเดิมนะคะ เราเจอกันเอฟหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย